สวัสดีครับ ใบยางร่วงแล้วนะครับ ก็แต่ว่ายังกรีดอยู่นะครับ อันนี้ก็เลย เพิ่มโพแทสเซียมให้กับยางเพื่อ ช่วยชดเชยในส่วนที่ ยางมัน ไม่มีใบมาช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับ มาดูกัน โพแทสเซียมนะครับ ที่ผมใช้ก็คือ สูตร 0060 นะครับ เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ตัวนี้ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกใช้ก็ อาจจะใช้ นี่นะครับครึ่งพึ่งเป๊กเหล้านะครับ ใครไม่สะดวกใช้ก็อาจจะใช้ปุ๋ยเกรดได้นะครับ ตามสะดวกครับ ตัวนี้จะช่วย ในการ เพิ่มความเข้มข้นของ เนื้อยางนะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนื้อยางเพราะว่า มันช่วยเพิ่มแป้งเพิ่มความหวานอะไรต่างๆนะครับ ในการฉีดพ่นต้นข้าวนะครับ ก็เอามาใช้กับต้นยาง นี่ก็น้ำหมักจุลินทรีย์ปลานะครับ ส่วนนี้หรือจากหอยเชอรี่หรือว่า บางคนก็ จากผักพืชสดก็เอามาใช้ได้นะครับ ตัวพวกเพราะตรงนี้มันเป็น ธาตุรองธาตุเสริมนะครับ มันไม่ใช่ธาตุหลักเหมือนอย่างโพแทสเซียมนะครับ นี่ครับ พวกนี้มันเป็น ไนโตรเจน แล้วก็ฟอสฟอรัสต่างๆ พวกนี้เป็นธาตุหลักนะครับ ก็หลักการใช้ก็ มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ก็ คนให้เข้ากันครับ นี่แต่ว่า นี่ครับ ส่วนใหญ่ ผมจะเอาสาย เดี๋ยวนะ เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไม่ติด นี่ครับ ผมจะคนวิธีนี้เอาเลยนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ แล้วก็เอาไปฉีดพ่นเลยนะครับ นะครับ ก็หลักการฉีดพ่นก็ ถ้าพ่นได้ทั่ว รอบต้น ได้เลยก็ดีนะครับ แต่ถ้า ไม่สะดวกก็ เอาตามแต่ที่ท่านสะดวกนะครับ ตัวนี้เพราะว่าผมลองมาหลายอย่างแล้วทั้ง พ่นรอบต้นแล้วก็พ่นเฉพาะหน้านะครับตามแต่ว่าสะดวก อยากให้ยางออก แบบไหนนะครับ แล้วก็ หลังจากใช้นะครับ ยาง ข้นดีนะครับข้น เนื้อแน่นดี แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ คือมันดีทั้งหมดเลยครับ ถ้าใช้นะครับ อันนี้ต้นน้อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ หลายพื้นที่ใบร่วงนะครับ ก็ ยังกรีดอยู่ บางคนก็พักหน้ามาแล้ว แต่ ของในส่วนของผมก็จะพักสิ้นเดือนนะครับ พักสิ้นเดือน ก็อีกประมาณ 10 วัน 10 วันตีเต็มที่กรีดไม่น่าเกิน 6 มีดนะครับ ก็ได้พักนะครับ ก็เลย เพิ่มโพแทสเซียมมาให้มันนะครับ ก็ลองดู เพื่อเป็นแนวทางครับนำตรงนี้มาแบ่งปันกันนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ยางกำลังราคาดี ก็ยังไงก็อย่าลืมดูแล ตู้ ATM ของเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ